大家好，午安，欢迎来到 palerploy and Kids สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่น้องๆหนูๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ palerploy and Kids 我们来一起学汉语พวกเรามาเรียนภาษาจีนกัน ในคลิปนี้พี่พลอยจะมาสอนในเรื่องของวรรณยุกต์ในภาษาจีน น้องๆ หนูๆ อยากรู้ไหมเอ่ยว่าวรรณยุกต์ในภาษาจีนนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็มาดูกันเลย การอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนจะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือเสียงวรรณยุกต์ แบบที่สองก็คือเสียงเบานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เสียงวรรณยุกต์กันก่อนนะคะ การอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ก็คือ การเปลี่ยนแปลงของเสียง หรือว่าระดับการอ่านออกเสียงของ Pinyin โดยเสียงวรรณยุกต์นั้นจะมีทั้งเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำนะคะ เสียงของวรรณยุกต์ในภาษาจีนจะมีทั้งหมด 4 เสียง เสียงที่ 1 ภาษาจีนเรียกว่า อินผิง ลักษณะหรือว่าสัญลักษณ์ หรือว่าเครื่องหมายของอินผิงก็จะเป็นขีดเส้นตรง อินผิงหรือว่าวรรณยุกต์ในภาษาจีน เปรียบเทียบได้กับเสียงสามัญในภาษาไทยนะคะ การอ่านออกเสียงของอินผิงหรือว่าเสียงที่หนึ่งก็จะอ่านออกเสียงลากยาว เสียงลากยาวกว่าเสียงสามัญในภาษาไทยนิดหน่อย เสียงที่สอง เสียงที่สองภาษาจีนอ่านว่าหยางผิง รูปลักษณ์หรือว่าสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องหมายของหยางผิงก็จะเป็นขีดเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวานะคะ หยางผิงหรือว่าเสียงที่สองเปรียบเทียบได้กับภาษาไทยก็คือเสียงจัตวานะคะ โดยการอ่านออกเสียงหยางผิงหรือว่าเสียงที่สองนั้นจะต้องลากเสียงยาว จะต้องลากเสียงยาวนิดหน่อยนะคะ เสียงที่สาม เสียงที่สามภาษาจีนเรียกว่าซั่งเซิง เครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์ของซั่งเซิงก็จะเป็นขีดลากลงมาแล้วก็ลากขึ้น เหมือนตัว V อะค่ะ ลากลงลากขึ้นนะคะ เปรียบเทียบได้กับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยก็คือไม้เอกนะคะ แต่การอ่านออกเสียงที่สามหรือว่าซั่งเซิงนั้น ก็จะเป็นเสียง ก็จะอ่านออกเสียงลากลงแล้วก็ขึ้นตามรูปสัญลักษณ์ของมันเลยค่ะ ส่วนเสียงที่สี่ เสียงที่สี่ภาษาจีนเรียกว่าชี่เซิง ชี่เซิงก็คือเสียงวรรณยุกต์เสียงที่สี่ โดยรูปลักษณ์หรือว่าสัญลักษณ์ หรือเครื่องหมายของเสียงที่สี่ก็จะเป็นขีดเส้นเฉียงลากไปทางซ้าย ขีดเส้นเฉียงลากไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ ขีดเส้นเฉียงลากไปทางซ้ายเลยค่ะ โดยเสียงที่ 4 หรือว่าชื่อเซิงเปรียบเทียบได้กับวรรณยุกต์ในภาษาไทยก็คือเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยก็คือเสียงไม้โทนะคะ ซึ่งการอ่านออกเสียงของชื่อเซิงหรือว่าเสียงที่ 4 นี่ก็คือออกเสียงเร็วออกเสียงสั้นแล้วก็จบเร็วนะคะ โดยเครื่องหมายวรรณยุกต์ทั้ง 4 ที่กล่าวมาจะอยู่ข้างบนสระหลัก เช่นสระตามรูปแบบในภาพเลยนะคะ แบบนี้นะคะ โดยแต่ละเสียงจะมีความหมายแล้วก็การอ่านออกเสียงที่แตกต่างกัน อีกทั้งยังความหมายของแต่ละเสียงนั้นไม่เหมือนกันด้วยนะ เสียงวรรณยุกต์แบบที่ 2 ภาษาจีนเรียกว่าชิงเซิงหรือว่าเสียงเบา โดยชิงเซิงหรือว่าเสียงเบาก็คือลักษณะการอ่านออกเสียงที่สั้นแล้วก็เบากว่าเสียงวรรณยุกต์ทั้ง 4 เสียงที่กล่าวมาแล้ว โดยเสียงเบาหรือว่าชิงเซิงจะอยู่ข้างหลังเสียงวรรณยุกต์ทั้ง 4 เสียง ทั้งเสียง 1 เสียง 2 เสียง 3 เสียง 4 ก็คือพูดง่ายๆก็คือชิงเซิงหรือว่าเสียงเบานั้นจะอยู่ข้างหลังเพื่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปพี่พลอยจะสอนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ทั้งเสียงวรรณยุกต์แล้วก็เสียงเบาให้เพื่อนๆและน้องๆหนูๆได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะคะ เสียงวรรณยุกต์ทั้ง 5 เสียง โดยพี่พลอยจะใช้สระเสียงเดี่ยวทั้ง 6 ตัว สระเสียงเดี่ยวมีอะไรกันบ้างคะไหนทบทวนกันก่อน คือมีตัว R O E I U U ต่อไปเดี๋ยวพี่พลอยจะสอนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ทั้ง 5 เสียง ให้เพื่อนๆและน้องๆหนูๆได้ศึกษากันนะคะ โดยพี่พลอยจะเริ่มตั้งแต่ตัว R หรือว่าตัว A ก่อนนะคะ ทุกคนตั้งใจฟังดีๆนะคะ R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  ตัว R หรือว่าตัว A ก็จะเป็นเสียงลากยาวไปเลยค่ะ อ่านออกเสียงธรรมดาธรรมดา R ส่วนเสียงที่สองเสียงที่สองก็คือตัว R เสียง R นี้จะเป็นเสียงต่ำแล้วก็ลากขึ้นบนนะคะ ส่วนเสียงที่สามหรือว่า R R ก็จะเป็นเสียงกลางลงต่ำแล้วก็ขึ้นบนนะคะ R ส่วนเสียงที่ 4 เสียงที่ 4 ก็คืออ้า อ้าก็จะเป็นเสียงสูงลงต่ำ อ้านะคะ ส่วนเสียงที่ 5 ก็จะเป็นเสียงเบาอะ ก็จะเป็นอา อา อา อ้า อะ เสียงตัวต่อไปตัว O ตัว O ก็ใช้หลักการเดียวกับตัว R เลยค่ะ ก็คือ โอ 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 ตัวต่อไปตัวเอหรือตัว E เหมือนอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ คือ เอ เออ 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 ตัว E หรือว่าตัว I ก็อ่านออกเสียงเหมือนกันเลยคือ อี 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 ตัวต่อไปตัว U ตัว U ก็ตัว U หรือตัว U ก็คือ อู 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 อุ ตัว U หรือว่าตัว U จุดข้างบน ก็อ่านออกเสียงเหมือนกันคือ อื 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 今天学声调怎么样？难吗？เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการเรียนสระในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง palerploy and Kids เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พลอยได้ทำคลิปการศึกษาเรียนรู้ภาษาจีน แล้วก็อยากคลิปต่อไปพี่พลอยจะสอนอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้พี่พลอยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน